ก็กราบสวัสดีชาวนี่นะทุกคนด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้เราจะไม่เล่น map คลังแสงและทีวีนะครับผมไปดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกลับกันมาบ้างถ้าพอเราชมคลิปกันแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพและราคาถูกเกม Arena Breakout เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองลดถึง 30% กันเลยทีเดียว และเขายังมีบริการเติมเกม mobile อื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Apple Mint รับเติมเกมและ Line @AppleMint และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดสอบถามแอดมินทุกครั้งด้วยนะครับ ไอ้นี่ตายหนึ่ง แตกตายหนึ่ง
นี่กล่องข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมอติ้น ตรงกล่องพี่ตรงกล่องแตก
มีคนหา
ตายหนึ่ง มีตัวนึงมีตัวมีตัวมีตัวนึง สวยโคเนฟสวยมากน้อง มึงมาดีมึงมาดี ไอเนฟคนมาเนฟ หน้ากูเนฟ
ผมอยู่ข้างใน
หน้าประตูเลย กูจะตาย
อยู่โลกอยู่
มาช่วยหน่อยหน้าประตูเลยหน้าประตูกลางไอ
พี่กองวิ่งมาพี่กอง
เออตาย มี
มันไม่เจ็บว่ะ
กูเรียกใครไม่ถูกละ
ผมหักสาม
กูจะตาย
หักสามแล้วเนี่ย
หมดทุกอย่าง
เนียนเนียน
เฮ้ยประยุทธ์
เฮ้ย
กูนึกว่ามึงโดนลูดน้อง
เฮ้ย
ทางเรือ
ไอ้ใครวะ
เนียนเลยครับผม เฮ้ยเจออยู่ไว้
ว้าวเอ็น ท้ายแพงด้วยแต่งเต็มเลยนะคนนี้นี่ ผู้บ่าวไทยด้วย ก็แล้วก็ซี เฮ้ยคนมา
ไงอ่ะ
เอา
มันมาไง
จากไหนเนฟ
อยู่ข้างหลัง
หลังตาย
โอ้โห มันมาไงอ่ะ
มาจาก
มากลาง
มันเดินมาชนกันไม่กลัวเลย จริง
เอาแม่งดิ
เดี๋ยวผม
อืมจริง
ตอนนี้เอฟอยู่ไหนอะ
มีคอนเทนต์
ตาย น็อก
อะไรอ่ะคุณดูดิ กูเปิดประตูมาไม่ได้ยินหรอ
คือมันหูขนาด มันไม่ได้ยินเสียงตูมันหูดับเลยอะไรวะ
มันหลับในปะวะน่ะ
ดึกไว้ตู้แต่ละคน
อันนี้มันไม่ใส่หูฟังแน่
ปลุกแม่งดี เฮ้ยฮัลโหลโบ
ผมซวย
ของดีอยู่
ผมซวย ไม่เลย
มี AR57 นะแต่เปล่าๆเลยอะ
แต่การมันไม่ได้เกิดด้วยหรือเปล่าวะ
What What ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ของได้สองชิ้น เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮงเฮงรวยรวย
ของแดงสองของแดงสองชิ้นเหรอ
เออ
หมายถึงในตัวมันหรือพี่มีสองชิ้นเลย
ในเปาในตัวมันอีกกูยิงมันตายอ่ะ
วิ่งมาให้เลยอ่ะของแดงอ่ะ
โอ้โหขอบคุณนะครับสำหรับของแดงนะครับ ฝันร้ายจะกลายเป็นดีนะ
ผมล้อหลอกนะผมล้อหลอก มันข้ามแล้ว มันตายแบบนี้ไม่คาใจวะ
เครียดจัดอะรู้สึก ผมไม่รู้เหมือนกันได้มาจากไหนสองชิ้น วันขุดวันไหว้จันทร์ ขุดหรือชุดครับพี่มันมีชุดเหรอ เอ้ยมีสะพาน กูสวดแบบไม่ตาย
โอ้ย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 หลังมาพี่หลังมา
มึงถอยมามึงสมมติมึงข้ามไปมึงข้ามเลยมึงข้ามมึงข้ามเลยมึงข้ามเลย
โอ้ยผมเจ็บหนัก หน้าดำหน้าดำ
เออข้ามก่อนข้ามก่อน
ไม่รู้ผมสวนมันนะมันดังหัวมันดังตึกๆอ่ะไม่รู้ตายเปล่า
เข้าเรดาร์เข้าเรดาร์ก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยหลายตัวหลายที่พี่
อ้าว เนฟล้มอ่ะพี่
ช่วยผมไม่ได้
ตรงไหน
ตรงนี้เยอะมาก ผมโดนแดงไอ้แสงยิงออกมา
ไอ้นี่ชะตาขาดคนดู มึงกูสวนไง
ตรงแตกมีพี่
ตายหาไปอีกแล้วยิงหลังกู โดนกูไปดิ โดนกูไปสิ โดนกูไปสิ ไฟมาตะโฮ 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 มีตัวนึง มันหนี โดนกูไปสิ เอกแม่งโคลางแล้วว่ะ มา
เฮ้ย
เฮ้ย
กอดยิงใครอ่ะ
ยิงคนมันจะอยู่ตรงขอบพี่ก็สมมตินะ
มันจะอยู่ใกล้ๆเราตรงรถที่บอกว่า
เดี๋ยวกูเอาหัวชะแงมด้วย มันจะอยู่ตรงคอนตรงรถอ่ะ ไป พี่ดูฮะ มันจะอยู่ตรงคอนมั้ง ระวังนะ
เฮ้ยไม่เสียงหน้าผม
ได้เดี๋ยวพี่เองเนาะ พี่โชว์พลังเอกให้ดู ตรงไหน
เจ้าบอด
บอกยิงใครวะต้องยิงคนดิ ยิงใครเนี่ย
นี่ยิงผม อยู่ขวามือตกใจ
กล่องเหรอ
ตรงกำแพงพี่ใช่ตรง
กระสุนอะไรวะมันยิงแรงวะ
สะดุ้งเลยผม
กำแพงไหนวะ หน้ากูเนี่ยนะ
ทำไมใช่พี่มันอ่ะ สองตัวเลย
แล้วกูสวนไง แล้วกูสวนไง
ตรงรถก็มีพี่
ผมคิดว่าพี่เจ็บไหมผมคิดว่าพี่เจ็บไหม
ก็มาดิกูเจ็บแล้วไง กูก็มาเลยมิกวาวาเฮ้ย
สวยจัดสวยจัด
มาเช้ามาเช้ามาเช้า จริงกูทีว่าแม่งเหลือคนเดียวเหงาชิบหาย เชี่ย
ทุกคนเห็นผมยิงเยอะใช่ไหมล่ะ และนี่ผมก็ได้ทำการเก็บของมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมตัดตอนเก็บของออก
แม่งด่ากูทุกวัน
จะเป็นยังไง ไปดูกัน
แต่โจมาละ ขอโจ มา อยากเปิดก็ดันมาบาว ไม่รู้หรอว่าเปิดอะ นั่นไงมีตัว อยู่ในข้างนู้นด้วย
มาครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นทีวีกันบ้างจะมาและสนุกแค่ไหนรับชมเลย
เฉียวหัวผมไปเมื่อกี้ ว่าเต็มเลยพี่
โหเต็มเลย ปาเน็ตไปดิ
เซตที่แพงที่สุดของพี่บ่าวลงทีวีหน่อยครับ
ไปเลยพี่
โอ้ยพี่บินเลยพี่เหลือตัวหนึ่งพี่
ฟิวหนึ่ง ติดไนท์เหรอตีฟาร์มชัวร์เลยทีเนี้ย สวยเทน
ตัวหนึ่งลงไปข้างล่าง
แม่งแบบปืนยิงแบบ เด้งแบบ โหเด้งแบบหมูเด้งอ่ะ โดดหนีไปตัวนึงเหรอ
ตกใจอยู่หน้าผมเลย
อันนี้ผมก็ได้ทำการหาตัวสุดท้ายของ map นะครับผมเพื่อที่จะเคลียร์ map และเก็บของอย่างชิวๆ ใครมาทิ้งฟอยล์ ก็เผื่อเปิดไปเจอเนี่ย
อันนี้แหละที่มันยิงผมอ่ะพี่ไอตัวนี้แหละ
ขอดูชื่อในสภาพผมเนี่ย
มาไม่ส่งเสียงเลย แต่ปิงผมไป60นี่
ฝั่งนี้ฟอร์นั่นอยู่เลยตอนที่เราเคลียร์แล้วนะ ไม่ใช่ปืนศพเพื่อนเขา สตีเท
ไม่ผมเห็นห้องแดงตัวโล้นเลย
สตีเทนว่า สโคปถูกไม่ได้
จริงผม16 20
เออ
ไม่เด้ง24แล้วนะพี่
น่าจะหมดแล้วอะ เหนื่อยจริงครับอันนี้เหนื่อยจริง เนี่ยถ้าเขาเล่นแบบตีเนี่ยในที่ผมยิงเข้าไปเนี่ยไม่น่าจะประมาณนะ แบบเจอปุ๊บใส่เลยอ่ะนี่นะ เด็กก็ออกไหมครับพี่เปา อย่าบอกนะ อย่าบอกนะพี่ พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่อย่าบอกนะ พี่เต่าอย่าบอกนะ ไม่ใช่ผมเก็บเสร็จแล้วพี่จัดเลยนะ เอาลงกระเป๋า เฮียไปนัดแม่งทิ้งเถอะ อยากได้ดิกดำใส่ตัวนี้ก่อน
ผมมีกระเป๋าโอ๊คอยู่ตอนนั้น
ก็ดีตัวไหนสอนเดียวคนดู ก็ดีตัวไหนเดียว ตัวอ้วนนี่ปะตัวอ้วนนี่สอนได้ดีปะ ตัวหนึ่ง หนึ่งหรือสอง มันก็เหมือนกันนี่หว่าไอ้เหี้ย อย่า ปืนแล้วคราวนี้
เอาผมเอาแต่ของแต่งได้พี่
ไม่เป็นไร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 
ไม่ได้
เกี่ยวได้อยู่แล้วของน้อง โทษแล้วกัน โอเคจบ ล้านสาม เจ็ดตัว จริงเหรอเว้ยตูน คนดูเขาหมิ่นมึงแล้วเว้ย ต้องเอาแล้วเกมนี้
จะหมื่นแล้วว่ะ
อย่าสบตาได้ไหม ถ้าเธอ ไม่แคร์
หลังจากที่ผมเดินหาตั้งนานตัวสุดท้ายของแมป
อันนี้เหมาะเลยเนี่ย
ในที่สุดผมก็เจอ
เล่นใน iPad ถูกปะถูกปะ
โคตรพ่อ ติ่มไปไหนวะ
ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่ได้ยิงเยอะเขายิงกันไว้
โอ้
เดี๋ยวเราไปหาเก็บศพฟรีแล้วออกกันดีกว่า
โห กูเหนื่อยแบบ เหนื่อยแบบเหนื่อยแบบ คนประเทศอะไร ถ้าได้ของแดงมานั่งอย่างนี้กูจะไม่ว่าอะไรเลยนะ มันไปเอาหัวใครมาคนดู มันจะมาปลดกล่องเหรอหรืออะไรอ่ะ แกช่วยบอกทีเดียวนะหัวมันทำไมสองหัว ใครอ่ะข้างบนใครอ่ะ แต่มันเลือก โอ้โหกูว่าละ
มันแบบ
สวยป่ะใหญ่ อันนี้ของดีจัด สวยขยี้ใจ เล่นไนท์เหรอตัวนี้เล่นไนท์นะชัวร์เลยสมมติเยอะขนาดนี้ โอ้ บาว
ก็เฉยๆแบบ มีช่วงไหน แม่ชอบเล่นคลังแสง อ๋อ
จริง อาร์คอยากเก็บทั้งกระบอกอยู่นะ แต่ดูทรงแล้ว <laughs> หนุ่มนั้นบอกไปนอนแล้วพี่ ไม่รู้ดูอยู่ปะน่ะไอ้หนุ่มคิวอะ
ใช่เหรอผมยิงไป12ตัวเลยเหรอครับ พอดีแต่เก็บของไม่ทันนั่นน่ะ แม่งเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันไงมัวแต่แบบ เก็บไปเถอะเอาเป็นว่าซ้อนแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าถ้ามัวแต่นั่งอ่าน แม่งเดี๋ยวเก็บไม่ทัน ไอ้ตรงข้างล่างนี่กดได้กี่นาทีครับ ไม่ค่อยเซียนคลังแสง10โอเค เอาปืนอะไรดีวะ
เอาหนึ่งมีกิ๊กเหรอหลายคนละ
อักแล้วกัน เลยใครมาแช่งหลงทางเลย จะไม่พอ
มี
โจหลงทาง
หนัก
ผมได้อะไร
วันนี้หมดจะตายเลยส่วนนี้
ไปถือว่าเต็มพอดี เรื่องแค่นั้นเอง
ไม่ใช่หกหนึ่งผมไม่ลง
คน ว่าไป